นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าเขาทำได้นะคะค่ะ
And then I start sponsor, sponsor, sponsor a lot around me, my friend around me.
ค่ะ
คือเขาเริ่มไปชวนเพื่อน เริ่มไปแนะนำเพื่อนเยอะมากที่เป็นเพื่อนเขาเยอะแนะนำเยอะมาก
อืม
But they all reject.
ทุกคนบอกว่า ไม่โอเค
ไม่เอา
คือทุกคนไม่สนใจเหมือนเราเลยแหละอะไร
ค่ะใช่
You know, in Cambodia, network marketing is like a cheating
โอเค
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าธุรกิจเครือข่ายหรือ
in their mind.
network marketing ในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันน่ากลัวมากมันเป็นธุรกิจที่หลอกลวง
คล้ายๆแชร์ลูกโซ่บ้านเราเนาะค่ะ
So it's very hard for me to do it very hard.
โอเคมันเป็นงานหนักมากๆสำหรับเขาที่เขาจะเริ่มต้นธุรกิจนี้
ค่ะ
But I still keep positive attitude that I can do.
ค่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาคิดบวกนะคะแล้วก็เขาสามารถทำได้จริงๆค่ะ
I have no any downline at all.
เขาเริ่มจากที่เขาไม่มี downline เลย
อืม
But my goal setting, I do when upline tell me everything, I do everything.
โอเคเขาก็คิดว่าเขาจะทำตามคำแนะนำของ
ค่ะ
upline ทุกอย่าง
ค่ะ
In first month, I do by myself, but I can get SBA.
โอเค
ค่ะ
เดือนแรก
เขาบอกว่าเดือนแรกเขาก็ขึ้นตำแหน่ง SBA ได้เลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาสามารถขึ้นตำแหน่ง SBA ได้
เขาเก่งมาก
After that, I have a confidence to myself that I really can grow in this business. So I have a big goal setting.
โอเคเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าธุรกิจเนี้ยสามารถทำให้เขาเติบโตได้ประสบความสำเร็จได้หลังจากที่เขาขึ้น
ค่ะ
SBA แล้วเขาเลยมั่นใจ
ค่ะ
I want to change the history in Cambodia, that Cambodian think that network marketing is cheating, right? I want to change the history by our your business to change the Cambodian like to do network marketing.
โอเคเขามีความคิดว่าจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของคนกัมพูชาซึ่งคนกัมพูชาคิดว่าธุรกิจนี้มันธุรกิจหลอกลวงธุรกิจแห่งการหลอกลวงไงครับเขาจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ตรงนี้ให้ได้ทำให้คนกัมพูชาคิดใหญ่แล้วคิดว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีเป็นโอกาส
โอเค
After 2 months, I got KBA.
2 เดือน
2 เดือนขึ้นตำแหน่ง TBA นะคะสุดยอดมาก
KBA นะครับ2 เดือน
K
KBA, KBA, Key Business Associate, Key Business Associate.
K not problem โอเคค่ะ2 เดือนขึ้นตำแหน่ง KBA นะคะค่ะ
I got $400 per month and then
มี รายได้ 12,000 อยู่ 12,000 บาท
โอ้ สำหรับกัมพูชายากเยอะมากๆนะคะ
เดือนที่ 1เดือนที่1 SBA เดือนที่2 KBA มีรายได้ 12,000 บาท
ค่ะ
When I got KBA, I got 400 per month. My friend that used to reject me come to ask me a lot.
หลังจากนั้น
พอเขาได้รายได้เยอะๆเนี่ยเพื่อนๆเขาก็กลับมาสนใจนะคะแล้วก็กลับมาหาเขานั่นเอง
คือหลังจากนั้นผลลัพธ์มันดีขึ้นหลังจากที่เขาไปทำไป2
ค่ะ
เดือนเพื่อนๆที่เคยปฏิเสธเขากลับมาหาเขากลับมาสนใจเขากลับมาซื้อผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Only 3 months, my team grow up to 70 people.
โอเค
70.
70 70 เดือนที่3เขาเริ่มมีทีมงาน70
ค่ะ
คน
After KBA, my goal setting is TBA.
หลังจากขึ้น KBA แล้วตั้งเป้าหมายขึ้น TBA
ค่ะ
In the month of 4, the 4 month of
ตำแหน่งที่4
I start business 4 months, only 4 months.
4 months
เขาทำธุรกิจ4 เดือน
At last month, okay.
ค่ะเดือนที่แล้วค่ะแล้ว
My goal setting is TBA, and I do it every day, every day, because I believe I can do it. Do it until success, do it until the end of the month. I really got TBA.
โอเค เขาบอกว่าเขาทำทุกวันทุกเวลาทุกที่เขาเป้าหมายเขาชัดเจนคือเขาต้องเป็น TBA ไม่จบสิ้นเดือนน่ะก็คือไม่จบเดือนเขาก็จะไม่เลิกทำเพื่อสู่เป้าหมายที่เป็น
ค่ะ
TBA เท่านั้น
But normally TBA have a 60 point, right?
ค่ะ
โอเค
60 point.
โอเคเขาบอก TBA ธรรมดาขึ้นด้วย 6,000 คะแนน
But for me, I got 10,000 point.
แต่สำหรับเขาแล้วต้องเป็น TBA ที่มียอด 10,000 คะแนน
Because my goal setting, I want to travel abroad.
เขาต้องการไปคือเป้าหมายเขาคือต้องการไปเที่ยวต่างประเทศซึ่งเขาไม่เคยเที่ยวเลย
ค่ะ
I never travel abroad before, so Thai is the first country that I come.
ก็คือว่าสรุปว่าที่เขาฝันอยากไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะเขามาประเทศไทยเป็นประเทศแรกก็คือครั้งนี้แหละตบมือให้เขาหน่อยครับ
So my goal setting, I want to get Hong Kong Shenzhen, okay?
โอ้
เป้าหมายเขา
เป้าหมายจะไปประเทศฮ่องกงเซินเจิ้นนะ
หลังจาก ขึ้น TBA
ค่ะ
ขึ้น TBA ด้วย10,000 คะแนนแล้วต้องการไปทริปฮ่องกงเซินเจิ้นกับอาวิยอง
ค่ะ
Finally, now I already got it. Hong Kong Shenzhen one seat already.
ค่ะ
อ๋อ และแล้วเขาก็ทำฮ่องกงเซินเจิ้นได้หนึ่งที่นั่งครับ
So I can fulfill all my dream in my life already.
โอเคก็มันมาเติมเต็มความฝันของเขาซึ่งเขาคิดอยากจะท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
When I got TBA, my income, when I check my commission income,
ค่ะ
okay, $2,300.
ตอนนี้คือเขาเช็ครายได้แล้วนะคะ
คือ หลังจากที่เขาเช็ครายได้นะครับเช็ครายได้ขึ้นมา 70,000 บาทคือ 2,300 US ประมาณ 70,000 บาท
ค่ะ
จาก 12,000 เพิ่มเป็น 70,000 บาทหลังจากที่เขาขึ้น TBA แบบ 10,000 คะแนน
When I open the commission to my mom,
หลังจากนั้น
เขาก็ไปขับไปบอกแม่เขาหลังจากที่แม่เขา
เขา เอาคอมมิชชั่นของเขาอะครับไปเปิดให้แม่ดู
My mom just see my commission and saw, wow.
คือ แม่ก็เซอร์ไพรส์อ่ะแม่ก็เซอร์ไพรส์ว้าวประมาณว่าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
And she tell me that if I can get 5,000 per month, she will close his own business and come to do Avion with me.
ว้าว แม่บอกเขาว่าถ้าเขาสามารถทำธุรกิจเอายองมีรายได้ 5,000 US ประมาณ 150,000 บาท แม่เขาจะปิดโรงงานทำลูกชิ้นมาทำธุรกิจเอายองกับเขา
So before, everybody reject me, but now everybody respect me.
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าทุกๆคนก็เคารพและศรัทธาเขามากขึ้นหลังจากที่เขามีผลงานที่ดีแบบนี้
Because, as I know, in all the university in Cambodia, okay, the university student, I think that I am the top.
เขาบอกว่าในเพื่อนรุ่นเดียวกันในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาคิดว่าเขาคือ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ค่ะ
Everybody, they study, but they still get the money from their parent, right? But I can earn the money up to 2,000 per month by my own hand.
โอเคคือเขาบอกว่า ทุกๆคนเพื่อนเขาทุกคนขอเงินจากพ่อและแม่จากครอบครัวเขาเพื่อมาโรงเรียนแต่เขาหาเงินได้เงิน 2,300 US ด้วยมือเขาเอง
ด้วยตัวเขาเองนะคะ
So I think all of you here, okay, in Avion business, I want to tell you that Unilever Avion is the best company in network marketing. So you are the right place and the right time already.
เขาบอกว่าบริษัทอาวิยองนะคะก็คือบริษัทที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดีที่สุดค่ะณตอนนี้ทุกท่านก็คือได้อยู่ณทุกที่ทุกเวลาแล้วนะคะ
So you just commitment with yourself and start your action. I believe you can success.
ค่ะขอให้ทุกท่านเชื่อกับ upline นะคะทุกท่านก็สำเร็จได้ทุกท่านค่ะ
คือเขาบอกว่าประมาณว่าคือถ้าเรามี commitment เรามี commitment กับตัวเองนะครับเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้
ค่ะ ค่ะ
I just 20 years old. I can do. So can you?
ค่ะ ขณะนี้ทุกท่านเขาอายุ 20 ปีนะคะ ในเมื่อเขาทำได้ทุกท่านก็ทำได้ค่ะ
Can you? ผมทำได้ คนผมทำได้โอเค
โอ้
อายอง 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 ขอบคุณขอบคุณ